ผมจูบคุณได้ไหม
ซีซีแม่เอา
เออแม่เอาวางไว้ตรงนั้นก็ได้ค่ะ
เอาฟูกกับหมอนมาให้นะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะ
ขอบคุณครับแม่
อืม
ตอนเด็กๆคุณก็วาดรูปตรงนี้เองเหรอ
เออใช่เออตอนนั้นฉันก็เพิ่งเรียนวาดรูป
อะไรเหรอ
หืม อย่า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 อินซือเฉินคุณอย่าอย่านี่ คืนฉันมานะ
ขอผมดูหน่อยสิขี้งกจัง ซีซีที่รัก ซีซ
คุณอย่าอ่านออกเสียงสิอย่าอ่านออกเสียง
ี จดหมายรักเหรอกู้ซีซี
อืม
นี่คุณยังเก็บจดหมายรักเอาไว้ในลิ้นชักด้วยเหรอแถมยังเก็บไว้เยอะเชียว
ถูกคนอื่นชอบเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆเลยนะ
คืนนี้ก็พวกนี้แล้วกัน
อะไรเหรอ
คืนนี้ก็อ่านอันนี้กล่อมผมหลับไง
เชี่ย ฝันไปเถอะ
ไม่งั้นก็ ทำเรื่องเมื่อกี้ต่อไหมล่ะ
อืม อืม อ่ะเริ่มอ่านจากฉบับไหนดีนะอยากฟังฉบับไหนล่ะฮะ
ฝันดีนะ
สวัสดีค่ะพี่สาว
สวัสดีครับพี่สาว
ชื่ออะไรกันเอ่ยน่ารักจังเลย
กลับกันได้แล้วกลับกันได้แล้ว นี่ซีซีไม่ใช่เหรอซีซีตอนนี้เธอกลายเป็นคนดังของที่นี่แล้วนะ
คุณน้า ทำไมเหรอคะ
โอ้ยก็ที่ว่าเธอแต่งงานกับอินซือเฉินไงครั้งนี้เธอพาสามีกลับมาไหม
อืม
คุณน้าคะคนนี้ก็คืออินซือเฉินค่ะ
นี่ น้าจะบอกอะไรให้นะชีวิตนี้ของน้ายังไม่เคยเจอประธานบริษัทเลยนะ อุ้ยทำไมพ่อหนุ่มคนนี้ถึงได้หล่อขนาดนี้ล่ะหน้าตาดีมากๆเลย หล่อจริงๆ หน้าตาดูมีความสามารถนะนี่ดีมากๆเลยนี่คือราศีคนเป็นประธานเหรอเนี่ยโอ้ยพิเศษ
เออซีซี
คุณอาครับ
จริงๆเอ้าเสี่ยวโม่ก็กลับมาแล้วเหรอ
ทำไมพี่ถึงอยู่ด้วยล่ะ
ทำไมไปที่ไหนก็เจอคุณตลอดเลย
แสดงว่าเรามีวาสนาต่อกันไง
โอ๊ยตายพวกเธอรู้จักกันเหรอ
ก็ไม่สนิทนะครับ
เอองั้นพวกเธอก็คุยกันไปนะว่างๆก็ไปนั่งเล่นบ้านน้าได้นะน้าทำซี่โครงผัดเปรี้ยวหวานอร่อยมากเลยล่ะ
ได้เลยค่ะคุณน้า
ครับ
ว่างๆก็มานะ ไปไปไปได้แล้ว
บ๊ายบายพี่สาว เออรุ่นพี่มั่วบังเอิญจังเลย
ซีซีทำไมเธอถึงมาล่ะ
อ๋อที่บ้านมีธุระนิดหน่อยกลับมานอนที่บ้านสองวันนะ
ภรรยาผมไปที่ไหนก็ไม่ต้องให้ประธานมั่วกังวลหรอกครับ
ซีซี ถ้ามีอะไรให้ช่วยมาหาฉันได้ตลอดเลยนะเพราะยังไงที่นี่ฉันรู้ดีกว่าประธานอินอยู่แล้ว
ภรรยาผมจะมีปัญหาอะไรก็ไม่ต้องรบกวนถึงประธานมั่วหรอก
วางใจได้เลยรุ่นพี่จัดการเรียบร้อยแล้วค่ะ
เพื่อนกันไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้น
งั้นเราไปก่อนแล้วกัน ประธานมั่วตามสบายนะครับ ไม่สิทำไมมั่วจือซินยังอยู่นี่ล่ะ ตามติดเหมือนวิญญาณเลย
คุณพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะบ้านเกิดเขาก็อยู่ที่นี่แหละคนเขาหยุดงานกลับมาอยู่นี่สองวันจะทำไมเหรออีกอย่างคนเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้านมากๆ
อืม มนุษยสัมพันธ์ดีจังเลยนะ
คุณอิจฉา
ผมจะอิจฉาอะไรเหรอก็แค่ปากหวานเองใครทำไม่เป็นล่ะ
อ้าวพวกเธอกลับมาแล้วเหรอ
แม่
อ่ะ
แม่ครับ
อ่ะจ้ะ
มีอะไรให้ผมช่วยทำหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรแม่ทำได้
เรียกคล่องปากจังนะ
ที่แม่ต้องการน่ะซื้อมาหมดแล้วหรือยัง
ซื้อกลับมาหมดแล้วค่ะ
จริงด้วยสิครับแม่
ฮะ
เรื่องยานะผมจัดการไว้หมดแล้วแม่ก็อยู่เหมยซานไปเถอะนะครับแล้วก็เปิดร้านซักรีดใหม่ที่นี่อีกร้านหนึ่ง หน้าร้านผมให้คนไปหามาแล้วแล้วผมก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์กับเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่เข้าบ้านแล้วด้วย สองสามวันจะทยอยมาถึงนะครับ
ลำบากเธอแล้วนะซือเฉิน
ไม่หรอกครับ
เพราะเรื่องนี้เสียเวลาเธอไปไม่น้อยเลยแม่รู้ว่าเธอกับซีซีต่างก็ยุ่งมากหรือว่าพวกเธอสองคนกลับก่อนดีไหม
ไม่ต้องครับ เรื่องอื่นๆผมจัดการไว้หมดแล้วผมจะอยู่ที่นี่กับซีซีอีกสักสองสามวันนะ
ใครตกลงกับคุณกันแล้ว
<laughs> ดีดีดีพวกเธออยากกินอะไรแม่ทำให้กินนะ
แม่ทำไมตามใจเขาล่ะ
อืม
แม่ครับวันนี้แม่ยุ่งมาทั้งวันแล้วหรือว่าวันนี้ให้กู้ซีซีทำกับข้าวดีไหมครับ
อืม
อืม
ใช่ใช่โชว์ฝีมือหน่อยวันนี้แกทำกับข้าวนะ
ได้ค่ะแม่อยากกินอะไรเดี๋ยวหนูไปซื้อ
อยากกินอะไรเหรอ
อืม ผมไปเป็นเพื่อนเขาดีกว่าไม่งั้นผมกลัวว่าเขาจะซื้อของที่ผมไม่ชอบกลับมานะ
เช แม่คะวันนี้กินฮวยซัวต้องมารานะคะ
<laughs> โอเคจ้าได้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 
ซีอิ๊วที่ใช้ประจำล่ะ ไม่ใช่ อ๋อ อ๋อ คุณทำอะไร
ซื้อซีอิ๊วไง
ไม่เอามาเยอะขนาดนี้
เออซื้ออย่างละขวดก็ทำกับข้าวสะดวกไง
ของอย่างซีอิ๊วเนี่ยซื้อขวดหนึ่งใช้ได้นานมากเลยนะไม่ต้องซื้อเยอะขนาดนั้นรบกวนคุณช่วยมีความพื้นฐานหน่อยได้ไหม
ไม่สิผมเห็นว่าปกติแม่ส่งก็ซื้อทุกแบบเลยนะ
อืม ขอโทษค่ะฉันแก้ไขนิดนึงรบกวนคุณมีความรู้พื้นฐานแบบคนทั่วไปหน่อยได้ไหม
งั้นต้องซื้อขวดไหนล่ะ
อืมแบบถูกที่สุดไง
ราคาถูกของไม่ดี
นี่เรียกว่าใช้เงินอย่างรอบคอบคุณไม่เข้าใจหรอกคุณเอากลับไปเร็วเร็วเข้า
อืม
ซือเฉิน มากินเยอะๆหน่อยนะ
อืม ขอบคุณครับแม่
แม่ไม่ต้องคีบให้เขาแล้วคีบให้เขาเขาก็ไม่กิน
ทำไมอ่ะแม่คีบกับข้าวให้ผมคุณอิจฉาเหรอ
ใช่ฉันหึงแม่ฉันไม่คีบให้ฉันบ้างเลย
เอาล่ะเอาล่ะงั้นแม่ให้ไข่
ขอบคุณค่ะ
มาผม
แกนะ
แม่
คีบให้คุณนะมา มา
ฉันไม่กินที่คุณคีบหรอกฉันรังเกียจคุณ
ถ้าคุณไม่กินที่ผมคีบให้ก็เท่ากับคุณไม่ไว้หน้าแม่คุณ
แม่นี่ตะกะอะไรของเขาเนี่ย
คุณจะสนใจทำไมว่าตะกะอะไร
เอาล่ะเอาล่ะรีบกิน
แม่แม่ดูเขา
อ้าปาก
เอาล่ะรีบกินเถอะนะ
สิ
อ้าปากสิ
แม่หนูจะให้แม่คีบให้อ่ะ
อืมเอาล่ะเอาล่ะก็ได้แม่ให้ไข่แกอีกแล้วกันนี่อย่างงอนนะแกดูสิ
อืม
ได้หรือยัง
แม่หนูอยากให้แม่คีบอันนั้นให้หนูอีก
ได้
<laughs> คุณบอสอินคะกำลังคิดอะไรอยู่เหรอ
คุณรู้สึกหรือเปล่า ว่าเราสองคนเป็นเหมือนกับ
เหมือนอะไร
เหมือนกับคู่สามีภรรยาจริงๆ ที่ได้กินข้าวด้วยกันอย่างคึกคักแบบนี้ ตอนที่ผมอยู่กับพ่อแม่ ไม่เคยสัมผัสอะไรแบบนี้เลย
ทำไมเหรอ
คุณก็รู้ว่าบ้านเรามีกฎเยอะมาก มีข้อจำกัดเยอะมาก กระทั่งกินข้าวมื้อหนึ่งยังมีเงื่อนไขมากมาย ไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้เลย
ประสบการณ์ของคนทั่วไป
ไม่ใช่หรอก แต่ก็สบายใจมาก สงบมาก รู้สึกว่าเป็น ครอบครัวที่ช่างอบอุ่น
อินซือเฉิน ถ้าสองวันนี้ไม่มีคุณ ฉันก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงจริงๆ โชคดีที่มีคุณอยู่
เรื่องจิ๊บจิ๊บนะ
เฮ้ย ง่วงแล้ว ฉันขอยืมพิงหน่อยนะ